อ้าวเกือบจบแล้วครับ นี่โอ้ น้ำแตกแล้ว ครับเหลือปิดจ็อบนิดหน่อยครับ ถ้าเราไม่เอารถมาทอยนี่น่าจะ ไม่ทันน้ำนะ <laughs> น้ำออกเร็วเหลือเกินนุ่นสิน้ำออกนุ่นโอ้ไหลยุกๆเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโคด่วนครับ บอมล้วงสุดบูมเลยงานนี้ อ้าวเสี่ยบอมงงแล้ว เสี่ยบอมเริ่มจะหามุม เก็บแล้ว ต้องการขุดสระ ถมที่ก็ ติดต่อได้ครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ งานนี้สระเล็กสระใหญ่เราไม่เกี่ยงนะ ขอให้แต่มีงาน ความลึกนี่เราก็ไม่เกี่ยงเหมือนกันจะเอาลึกขนาดไหน ก่อนเสี่ยบอมจะล้วงให้มันลึกกว่านี้อีกนะก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเองเก็บเศษดินไม่หมดนะ ถ้าเราล้วงให้สุดจริงๆนี่ได้อยู่3 เมตร ความลึก แต่ว่ามันเก็บเศษดินไม่หมดครับ ก็เราล้วงประมาณ2 เมตร 50นี่พอดีเลย สระลูกนี้นี่ก็ ตีไปนี่ก็ประมาณ4 เมตรกว่าๆ ก็พอดีแล้วครับพอดีหวาน ลึกกว่านี้ก็งมยาก มาดูการเก็บมุมของเสี่ยบอม นี่เราวนซ้ายนะ วนขวาไม่ได้ เนื่องจาก อุบัติเหตุทางสระเก่ามันมีครับ เสี่ยเบา จานเวานี่โบกมือเรียกใคร สายติดมือครับ ค่อยๆสอนไป เสี่ยบอมเนี่ย เรียนรู้เร็วครับ เพราะว่าไม่เคยวนซ้ายเลย เคยขุดวนแต่ขวา แต่งง่าย วนซ้ายก็พอดูได้ครับ ไม่ถือว่าน่าเกลียดมาก จะเดินมาหาอะไรนั่นน่ะ ความชันเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> ถอยนิดหน่อยแล้ว กลัวเว้ย อ๋อ นี่จัดสเต็ปอุ้มเลย ดีนะนี่ ถ้ามีปุ้งกี๋ 200 นี่จะขอยืมสักหน่อย แบกแต่ปุ้งกี๋นี่ก็พอสมควร <laughs> พูดเล่นครับ พูดเอาสนุกนิดหน่อย พรุ่งนี้นี่เรามีงานต่อนะ ถือว่าบ่อลูกนี้นี่เป็นบ่อปิดท้ายปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ครับ แต่ก่อนนึกว่าจะเป็นบ่อลูกแรกของปี ไม่ได้ซะแล้วครับ โดนชิง ปิดก่อนสิ้นปีครับ เริ่มเป็นรูปร่างแล้ว ถ้าเราเอารถดำมานี่น่าจะไม่ทันครับ เพราะว่าน้ำก็เร็วเหลือเกิน วันนี้ก็ได้เปิดน้ำนี้แล้วครับ ดูว่าจะใส่บ่อนี้เต็มไหม หรือว่าจะไม่พอ ฝั่งนู้นนี่รถใหญ่ขุดนะ ตอนนี้นี่รถเล็ก ไม่รู้ว่าความลึกความตื้นนี่จะเท่ากันไหม หรือฝั่งนู้นจะลึกกว่า หรือฝั่งนี้จะลึกกว่าก็ไม่รู้ รถเล็กรถใหญ่ครับ ความลึกนี่แล้วแต่ต้องการครับ แต่ถ้าถึงดินดานนี่ก็อาจจะตึงนิดหน่อย เพราะว่าน้ำหนักเราน้อย ก็ถือว่าเร็วเหมือนกันครับ ครึ่งวันนี่เราจบได้ ถือว่าเร็วอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ